กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับหมอบ้านนอกยามแลงๆพี่น้อง ตอนนี้หมอบ้านนอกกำลังสิไปหา พ่อใหญ่พามไปเล่นนำพ่อใหญ่พามไปถามเรื่องราวข่าวคราว เยี่ยมอาการเพิ่นพาลมเลยนะพี่น้อง อะไรก็สิถามเรื่องส่วนตัวเพิ่นจักหน่อยพี่น้อง ถามเรื่องส่วนตัวของเพิ่นกับอันแฟนใหม่เพิ่นพี่น้องถามบ่หลายดอกพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่เฮือนนั่นพ่อใหญ่พามเนาะพี่น้อง และก่อนที่เข้าไปเบิ่งไปชม เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หมอบ้านนอกเลยได้อพี่น้อง โอเคพี่น้องไปพ้อกันอยู่เฮือนพ่อใหญ่พามพี่น้อง
แจ้งตัวเก่าตรงนี้ก็คือเราเฮ็ด
พี่น้องตอนนี้เฮา มาเล่นอยู่เฮือนนั่นพ่อพามอีกกับ
สบายดีพี่น้องสบายดี
แฟนใหม่เพิ่นพี่น้อง
FC ทุกท่าน
สบายดีพี่น้อง
ทางบ่ว่าลาวบ่ว่าไทยอยู่ไสต่างประเทศก็ดีเนาะคันเราใครตีสมหรือว่าใครบ่พอใจเรื่องของพราหมณ์ว่า
อ่า
หรือว่าเมียพราหมณ์ก็สอบถามมาได้ อ้าวว่า
<laughs> จักอยากถามอยู่ได้เนาะ
ถามในใดพี่น้องถามในใด
<laughs> เพิ่นให้ถาม
อันนี้เด้อพ่อพราหมณ์สิเว้าให้แจ้งๆว่า ก่อนพ่อพราหมณ์สิมาเอาเมียนี่พ่อพราหมณ์ปาเมียแล้ว
ให้พ่อพามเล่าให้ฟังพี่น้อง
ปาแล้วจนมาขอคักแน่บ่แม่นว่าสิเอาเบิดสองใดบ่แม่นว่าสิหลายใจ บ่แม่นสิคือ FC ว่าโอ้พ่อพราหมณ์ เจ้าคือหน้าหลัง หน้าคือหลังปิ้นคือหลัง หน้ามือหลังมือบ่แม่นอันนี้คือ พราหมณ์น่ะปาทางนั้นมาแล้วเขามาขอคักแน่ ค่าดองเพิ่นก็50,000คำบาทนึง
50,000 บาท
คันว่าเมีย
เอากันแบบถูกต้องพี่น้องเอ้ย เนาะ
เอาแบบถูกต้องได้บ่ได้ลักได้
บ่แม่นว่าสิ
เออ
<laughs> ลากคืออันเว้าบ่แม่นได้บ่
บ่ได้ลักกันดอกบ่ได้ลอยกันดอก
<laughs> ท่านนี้ก็บ่ได้แม่นว่า
เอา
เขาเพิ่นว่าป้าแล้วจึงเอาเขาเพิ่นบ่ป้าก็
บ่เอาเนาะ
บ่เอาแล้วเฮ้ยของเราก็มีเมียอยู่ตะกี้เนาะ
เพิ่นแหละว่า ทางนี้เป็นญาติเอาทางนั้นมาก็มีความสุขบ่อย่างเพิ่นถาม
บ่ได้ยากเว้านี่
บ่ได้ญาติเนาะ
บ่ได้ญาติแล้วบ่ได้ญาติเนาะ
เออ
ของเพิ่นป้ามาแล้วจึงเอา
ก็แม่นแหละทางหลายคนมันก็หลายแนวคิด
แม่นหลายคนก็หลายเว้าเนาะ
เนาะ หลายคนหลายเว้าว่าพวกทางนี้เป็นญาติทางนั้นแนวนั้นแนวนี้หลายเขาด่าเขาฮ้ายเขาผิดโอ้หลายหลายแนวคิด
ก็เว้าบ่คือกัน
คือพราหมณ์ก็บ่แม่นว่าสิเป็นคนหลายใจดอก
เพิ่นก็ถามแล้วตอนตะบิดว่า
ถามว่า
อืม
ถ้าข่อยอันนี้แลข่อยบ่มีหยังล่ะสิเอาบ่เพิ่นว่าเด้
เออคันข่อยโสดนั่น
ข่อยก็บอกว่าเออเพิ่นข่อยก็บอกว่าบ่มีหยังก็เอาคือเก่านะก็บ่ได้ตีหยังดอก
อืม
พวกก็มาก็บ่ได้มีหยังมาเนาะก็มีรถจักรคันเดียวเลยมา
อืม
<laughs> แล้วหันก็
<laughs> ก็เอาคือเก่าเนาะ
ฮักคือเก่าแหล้วก็สิเป็นหยังเนาะก็บ่ได้ญาติของไผเด้
เออฮักคือเก่า เออ หมู่แล้วมีแต่ว่าเฮาญาติ
เขาเจ้าคนอื่นเขาเจ้าบ่เข้าใจเฮาเนาะเขาเจ้าบ่รู้จักหยังนำเฮาเด้
อืม อืมอืมอืม หลายคนก็เว้าบ่คือกันคือว่า
อ่า
<laughs> 100คนก็บ่มีไผเว้าความคิดบ่มีไผคือกัน 100 คนก็
ความคิดมันตรงกันทุกคนเลย
เอ อ
ข้อยก็ถามเพิ่นเลยถ้าเกิดว่าเจดำเพิ่นเอาผัวเจ้าสิได้ข้อยว่าเด้
บ่ถามเพิ่นนะ
ถามได้เพิ่นก็บอกว่าเอ้าก็สิเป็นหยังเพิ่นว่าเด้แต่ข้อยยังเอาเพิ่นว่า
เออ เออ เออ
เอาก็เอาแล้วเขาจะไปหามกันได้จังไดเนาะ
เอามันแต่เจดำอยากได้เนาะ
คือเฮาก็ปามาเลยเนาะเฮาก็มาอยู่น้ำพี่แล้วเฮาสิไปค่อนแค้นว่าอยากไปญาติไปซิ่งบ่
อืม ข้อยก็ถามได้
ปล่อยวางไปเบิดแล้ว
ตอนมาเอากันตะบิดข้อยก็ถามว่าถามหลายอย่างหั้นแหล้วเอ้ยเนาะแต่หาเราคิดเนาะน้ำหลังเด้
เออ เออ มันแต่ละขีดบ่ก็แม่นแหละ
อ่า เว้าเผื่อไว้
ดอกของเฮาอยู่ไสเฮาก็เฮ็ดกระทำคือเก่า เฮาบ่มีเฮาก็สู้ซนคือเก่าของเฮาเป็นคนเนาะ
อืม
เฮาบ่แม่นว่าสิเป็นคนแบบป้อนแป้นกันโอ้ยคันอีกอย่างหนึ่งก็โอ้ยหลายใจแท้พ่อพาม
บ่แม่นเนาะ
FC ของพ่อพามเนาะคันผู้ใดเข้าใจก็บ่ได้ยากดอกมีแต่ว่าสู้ๆ FC ตัวจริงของพ่อพามนี่สิบอกให้พ่อพามสู้ คัน FC ที่ว่าให้พ่อพามเสียหายพ่อพามก็บ่ได้เสียหายดอก ในเมื่อคนเนาะมันสิไปเว้าให้กันจังใดสิไปให้กันจังใดความคิดกับความเว้าน่ะมันเว้าได้ออกได้คิดได้เฮ็ดได้ แต่ว่าความรู้สึกสิเสียใจบ่ที่แฟนคลับหรือ FC ที่ว่าเว้าให้พ่อพาม ก็เสียอยู่เสียใจอยู่ได้
ก็แม่นบางคนก็เว้าเกินนะไปนำก็มีได้
แต่
<laughs> บางคนก็เว้าเกินอยู่แต่ว่าก็ เฮาก็บ่จักจั่งใดว่า
ก็บ่ได้ให้บ่ได้ให้เขาในความว่าเขาอยากเว้าเนาะ
ก็บ่ได้ห้า ก็ให้เพิ่นเว้าเนาะ
ห้ามคนเว้าบ่ได้ดอก
หาบ่ให้คนเว้าน่ะแม่นเว้าบ่ได้
ห้ามบ่ได้ห้ามบ่ได้
หมู่อยากเว้าก็ให้เว้าให้หมู่เว้าเต็มสติงหมู่
เว้า ก็ง่ายๆ
หมู่บ่ดูเว้าดอก
ก็คืออันภาพก็บ่ได้ให้เขาเจ้าดอกก็ชมเชย
เอ อ เออ
มีการตีส้มก็ชมเชยอยู่ ผมขอบใจหลายๆ FC ที่มาด่าหรือว่า FC ที่มาเว้า
<laughs>
ว่าแต่
บ่ได้ให้ได้ซีเรียสเด้อ
เออบ่ได้ด่าดอกข้อยอยากรู้ซื่อๆอยากถามเนาะ
เออบ่ได้ด่าก็ เพิ่นอยากรู้ซื่อๆเออ
ไปสิว่าด่า
เพิ่นอยากรู้เพิ่นเข้าใจว่าอัน
เฮาบอกแล้วก็
ทางนี้น่ะไปแย่งเอาทางนั้นเด้เพิ่นอยากรู้นะ
พ่อพามบ่เคยให้ใคร
แต่ว่าทางนี้ก็บ่ได้แย่งเนาะแต่ว่าหย่าห่างกันแล้ว แล้วก็แต่งกันข้างแน่ทางนี้ก็ได้
คนกัน เอาอยู่กับผู้นี้เฮาก็สิสั่งซากับผู้นี้ลูกเรื่องนี้ก็สิอยู่รถพ่อพามเองก็บ่ได้รวยดอกพี่น้องก็บ่ได้มีหยังดอกมาหาเมียนี่ก็รถคันเดียว แต่มาพาล้มสรถคันเดียวก็ได้มุนแล้วแหละรถก็ได้สิบ่
อะไข้ละเต้เศร้าละเต้ใช้มือตัวมันไข้มันก็บ่มันแวดบ่ได้แวดบ่ได้
แตกหมดแล้ว
ยังเจ็บอยู่
ไปอุ้มไก่ว่าซั่นแต่พูดแต่ป้าอันนั้น
หลายคนบอกคันยังบ่เซาในท้องนะหั่นน่ะก็ไปโรงหมอใหญ่ได้
ก็
นั่นเกิดแบบว่า
เขาว่าเงินไปห้องหมอก็บ่มีเงินพี่น้อง
นั่นเกิดแบบว่ามันซ้ำมันหยังซ้ำในซ้ำหยังเพิ่นก็ว่า
ยังเจ็บอยู่ตัวนี้ยังเจ็บอยู่
อืม
ท้องมันใหญ่ๆ
เออ <laughs> ก็คือแบบม่านแหล้วเนาะ
เจ็บอยู่ตัวนี้ กับเจ็บตัวนี้แล้วเจ็บ
อืม อันเจ็บเจ้าแขนนะคะก็ทางแบบนึงคันเจ็บทางในแล้วเพิ่นให้ไปหาหมอคันบ่เซานะเพิ่นว่าอย่ามันซ้ำใน
FC เอ้ยผู้ใดอันที่ว่าฝากความมาเนี่ยจ้ะที่ได้ข้ามมีเงินสมได้สิตาย
<laughs>
โอ้ยก็ข้ามด้วยเด้อพี่น้อง
สิบ่ได้เห็นหน้าตาพามแล้วบัดนี้เพิ่นเองว่า
คือว่ายันบ่เห็นอยู่มื้อนั้นน่ะมือ
ย่านเด้ เพิ่นว่าย่านตาย
อืม
ลดลงน่ะ ได้แล้วว่ากูตายแล้ว
ตายแท้ๆเลยบ่
ข่อยเฮ็ดได้กินแล้วข่อยก็มาส่งเขาปูเด้บ่รถไม่เท่าเพิ่นก็บอกอยู่ได้ว่าบ่ให้เพิ่นไปเนาะเพิ่นนำไปเด้
เห็นแต่ครับไม่ร้อยว่าขี่รถไว้
โอ้
ไล่ลังกันบ่
ยบ่ได้เว้า
ขี่รถไว้ไล่ลังกันเอ้าต้องมีมาได้มาหนึ่งแล้วว่า
ข่อยบ่ได้เห็นได้ทางหลัง
<laughs> บ่
ข่อยบ่เห็นได้
เออจะไปก่อน
เออข่อยไปก่อนได้ข่อยออกมาก่อน
เมีย ข่อยล้มโอ้ยเมียอยู่ไกล
อืม
ตอนนี้ป้าโอ้ยังบ่เห็นดอกเมีย
ข่อยไปฮอดปูพอแห้ง
อืม อืมท่านนี้ลงแล้ว
บ่เห็นกันได้พอขี่รถบ่ได้เบิ่งแว่นมันเนาะ
อืม
บ่ได้แนมทางหลังจักเถื่อได้จักไผบ่จัก
อืม
ก็แต่ว่าอันเขาเจ้ามาแล้วก็เจ้าแซงไปก่อนน่ะจังฮู้
<laughs>
เพราะข่อยก็ขับบ่ได้ไวเนาะ
ก็บ่ได้หายเรียดดอก
และ และกับมันกับเจดำนี่ขาดกันหมดเลยเนาะยาขาดกันหมดเลยเนาะ
ขาด แล้วบ่ได้มีหยังเสียใจต่อกันดอก
อืม บ่ได้ไล่ไปติ
บ่สิร้อยไปยังมันบ่แม่นแนวเนาะร้อยไปเขาผ่าฟันหัว
<laughs> เออ บ่ได้ถือข้อเจดำเนาะ
นี่แหละเขาผ่าหัว
อืม
ร้อยบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเฮาก็เกรงใจผู้นี้แหน่เฮาก็คิด
เออ
สั้นเฮาได้สิมาอยู่เนาะสั้นเฮาได้สิมาเอา
แต่ตัดสินใจคักเลยเนาะ
ย้อนว่าตัดสินใจเนาะว่ามาอยู่ ล้มลุกคลุกคลานนำกันเลยเด้ ถ้าสิมาปาผู้นี้
อืม
มันสิเป็นบ่หั่นน่ะ
เอาทางนี้ปลาทางนั้นเอาทางนั้นปลาทางนี้ก็บ่ได้เนาะ ตัดสินใจสิอยู่กับไผก็ต้
ต้องอยู่กับผู้นั้น
อ่า
องอยู่กับผู้นั้น
สิเที่ยวไปเที่ยวมามันก็
เออ
อายบ้านอายเมืองอาย
บ่แม่นเด้อ
FC นะ
<laughs> จะได้
ไปเอาตัวเองผู้นแหล้วเนาะสิเที่ยวไปเที่ยวมามันก็บ่แม่นแล้วว่า
เอออายตัวเองเออ จะได้มาอยู่นี่ผมสิไปหาผู้ใหม่อีกก็บ่ได้
มาอยู่นี่ก็บ่มีไผดอกในเฮือนก็ได้
บ่ไปแล้วสิ
อืม
บ่มีไผ
ตายอยู่กับผู้นี้แหละ
หยุดซำนี้แม่นบ่
ยุดคำนี้แหละ ถูกคือสิมีก็บ่ทันได้มีเฮือนอยู่ได้พามนะ
อืม
พี่น้อง FC
เพิ่นอยู่นำ
อยู่นำแม่เฒ่าอยู่
เอ้ย
แม่เฒ่าพี่น้อง
อันนี้เฮือนนั่นน้องชาย
หลังนี่ก็แม่นเฮือนน้องชายนี่
แม่น
พามาอยู่นี่ก็บ่ทันมีเฮือนอยู่
ยังบ่มี
ยังอยู่นำน้องชาย
มีหยังก็บ่ทันได้มีดอก
อยู่นำแม่เฒ่าก็แม่นอยู่นำน้องก็แม่นนะ
อืม อยู่นำน้องนำแม่เฒ่า
อ่า
เอาถูกต้องปรองดองกันบ่เป็นหยังอยู่นำไผก็ได้
จักหน่อยก็มีดอก
เออ
พยายามไปเรื่อยๆ
อืม
ค่อยๆหายังน้อยอยู่
อ่า
ไปกับบ่มีมาแต่เกิดดอกพี่น้องเอ้ย FC เอ้ย
อ่า
ที่เอาทงยังอัน
ถ้าผู้ใด FC พอพามกะคันว่าในใดกะคอมเมนต์เข้ามาที่ส้มพอพามก็บ่ได้ให้ได้เกียรติดอก
เดี๋ยวว่านั้นก็เว้าได้แม่นบ่
ถูก
ให้กำลังผู้ให้กำลังใจก็หลายผู้
จะเว้าในใดก็เว้า
อ่ะ
คือว่าอะไรร้อยคนก็คิดว่าคือกัน
สิห้ามแนวคิดของคนบ่ได้ดอก
เออห้ามบ่ได้
บางคนเขาก็บ่มักแบบนี้เนาะเขาก็เข้าใจว่าเฮาไปเอาของเขาเนาะ
อืมแม่น แม่นแม่น
คือว่า
อันนี้ลูกชายเพิ่นพี่น้อง
ลา
สบายดีลูกหละหลานชาย
สบายดีลูก
ตัวยากก่อน
ฮะสบายดีสีนุ่มเออ
สบายดี ว่ามีเพิ่นมีหมังยม
เอามาให้ป้าก่อนน่ะนะ
มามามา เอามามา นี่แหละลูกชายพาม
เพิ่นมีหมังยม <laughs>
สบายดีถูญ่าลูกถูละถูญ่า
ทุญาทุญา
ตัวยากก่อน
กับคำนี่แหละสิเฮ็ด YouTube กับลุง
ตัวยากก่อน
ถูญ่าถูญ่า
เออ ใครอยู่บ่เอาหลานชายไปนำขี่รถล้ม
สิเฮ็ด YouTube ก็บ่มีเงินพี่น้องเอ้
บ่ได้
บ่
ย
บ่เอาไปนำจักเทื่อนะ
มีเงินซื้อโทรศัพท์บ่
อยากเฮ็ดอยู่โอ้ยไปไล่ไกลเบิ่งเบิ่งเด้อ
เพื่อเพิ่น
ไกลเด้
จะถาม เมียเบิ่ง ว่าพ่อพามระหว่างสองคนนี่ เมียว่าไปแย่งกันเขาบ่บ่ได้แย่งเว้าหั่นแหละ FC โทร คือว่าเว้าเสร็จว่าเว้าคือให้ด่ากันคักแท้นะ อันนี้ห้ามคนด่าบ่ได้ดอกพี่น้อง
แม่น
ที่ถือวันใดเขาก็ว่าเขาผิดในเมื่อความคิดของคนว่าผิดนะ
เขาแน่ให้เฮาผิดแล้วเด้
กันว่าเอ้ยคันคนที่เข้าใจหรือว่า FC พ่อพามนี่สิบ่เว้าดอก อันนี้คือคนเบิ่งแหละผ่านๆเนาะสิบ่ได้ฮู้เรื่อง ความทุกข์ยากก็หลายภาระ
จักเดือนแล้วมาอยู่พี่หึงแล้วเนาะ
ว่ายังอีก2 เดือนเพิ่นก็ฮอดปีนี่
เออได้10 เดือนแล้ว
แม่
<laughs> สิพอปีแล้วฮอดยังอีก2 เดือนก็ฮอดปี
เพิ่นหักมาอยู่ก่อนหันอยู่ตอนตะกี้เนาะ
เออแม่นนะ
เพิ่นหัก บ่ได้อันนั้น
มาอยู่ก่อนน่ะเดือน2 แต่มาขอนั่นเดือน6
อ่า เออ
เที่ยวไปเที่ยวมาตะกี้ก็บ่ทันได้
ก็เป็นปีแล้วเนาะ <laughs> ปีปลายแล้ว <laughs> อยู่กันไปจนเฒ่าจนแก่ไปแล้ว
โอ้สิตายนำกันนี่แหละบัดนี้
มันสัญญาสิตายนำกัน
สิตายนำกันสัญญา บ่ได้ว่าตีค่อนแค้นดอกบ่ว่าสิกลับคืนเมื่อคือเก่าบ่เสียดายบ่สิ่งที่โตสร้างมากับผู้นั้น
อืม
มันความพอใจคันสิเว้าอีกอย่างหนึ่งเนาะ
สิได้ยังก็ป้าไว้ลูกคือเก่าเนาะ
อืม
ก็อันนั้นเอาไว้ให้ลูกเฮา
อืม
ลูกเฮาก็หลายคนแน่
คือข่อยนี่ก็ยังป้าไว้ลูกคือเก่า
อืม
อาลีได้
แต่มันจำเป็นสิเอามาเพราะว่ามันก็อยู่กับ
แม่นนะนะ
ข่อยก็บ่ได้อยากได้ของเรานะ
เขาเนาะลูกก็อยู่นำเขา
อืม
ลางคนสิว่าช่วงที่พ่อพามเมื่อเนาะเพิ่นว่า FC หลายคนก็สิว่าโอ้พ่อพาม กลับมาตอนน่ะก็เอางัวมาถึงเอางัวมาแต่นี้เนาะ
อืม
แต่เขาว่าไปขายงัวเมียอันที่จริงมันบ่แม่นได้พี่น้อง
อืมหลายคนนะเขาเว้าได้
ว่าไปขายงัวเจดำเด้แต่มันบ่แม่นได้
เห็นเขาเว้าอยู่ ขายงวดเจดำ
มันเป็นงัวของนี้
เราเพิ่นเอางัวเมื่อในเฮือนนี่แหละ
เอ อ
งัวหากับผู้นี้ เขาเลยเอามือ
เออ
ข่อยก็
ขาย
บ่คัดนะ
เพราะว่าตอนนั้นกลับเมื่อเด้
เออ โอ้
FC กะลางคนก็สิบ่ได้ตามดอก
FC ว่าอัน มาขายงวดเจดำจังไหนอันงวดเจดำหมดนี่ก็สิขายหน้าเจดำ
งัวกับข่อยตัวนั้นเมื่อนั้น
เออเออเออเพิ่นงอนกันพี่น้อง
งัวกับผู้นี้
แต่ว่าเขาเจ้าบ่รู้จักอีหยังเด้
แม่นเขาเจ้าบ่ใจมีแต่เขาเจ้าเว้าเขาเจ้าเดาเอาของนั่นคือเฮาก็บ่ฮู้แหล้วเนาะ
เออ แม่น
งัวน่ะงัวกับผู้นี้
อืม บ่แม่นงวดเจดำเนาะ
บ่แม่น
หลายคนเพิ่นว่าขายงวดเจดำหมดนี่เพิ่นก็สิขายหน้าเจดำ ว่าได้มีผู้เว้าหั่นนะ
อ้าวธรรมดาบ่แม่นว่าหน้าเปียดำดอกอันนี้ของข่อยก็
เออ
เขาก็ซื้ออยู่
เออ
น้ำหน้านั่น
เออ
ไปหาด้วยกับปั้นหลอนๆนี่แหละหาด้วยสติปัญญา
ติ มันส่งมึงเจ้า
เออลง
บ่แม่นว่าสิไปขายมุงขายมั่งดอก
ลงลงก่อน
บ่ได้ขายของไผ
ขายงัวเฮาเองเนาะนั่นน่ะ
นี่ก็สิค่อยเป็นค่อยไปเลย FC เอ้ย ผู้ใดที่ต้นสงสารพ่อพามก็
จักซอยเหลือซอยหยังก็
ก็ได้เด้อ
เออ <laughs> ก็ซอย
ซอยเบิ่งซอยแยงพ่อพามก็บ่มีบุญดอก คันผู้ใดสนับสนุนฝากเงินฝากคำก็ได้
เออ
พ่อพามเห็นก็ชมเชยดีใจนำ
ขอบใจล่วงหน้าบ่
ขอบใจล่วงหน้า เพิ่นสิบ่ให้ก็ตาม ให้ความเว้าความจาก็พอให้ความคิดว่า เออ พ่อพามดีแบบนั้นแบบนี้ก็ชมเชยอยู่ แต่ว่าเรื่องเงินคำมัน โอ้ย พ่อพามคือบ่เฮ็ดยูทูบ คือบ่ตั้งช่อง บ่มีเงินเนาะ
บ่มีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่
เฮาสิไปเว้าหรือว่าสิไปถากใส่กันอีกกับระหว่างคู่กรณีคือเมียเนาะ เมียผู้นั้นกับเมียผู้นี้ สิไปเว้ากระจากกระจิกใส่กันนี่
บ่จบ
มันบ่จบ อันนี้
บ่จบจักเทื่อเนาะ
ต่างคนก็ต่างอยู่ซะ เฮาจำเป็นกะ มีหยังเฮาก็ต้องเฮ็ดต้องทำ มีหยังเฮาก็ต้องซอกต้องหา นี่คือการชีวิตการอยู่รอดของคน บ่จำเป็นสิมาถากถางกัน บ่จำเป็นสิเว้าให้กันได้ คือเจ๊ดำเพิ่นก็อยู่ส่วนของเพิ่น เฮาก็บ่เคยก้าวก่ายเพิ่นเนาะ คือเมียนี่ก็บ่ได้ก้าวก่าย แต่ได้สิ้นได้ไข แต่ก็ยังส่งให้เด้
เอาเดี๋ยวนี้บ่
ข้อยน่ะสิบ่ได้ส่ง แต่เมียส่งเอง
เออ
ส่งให้ลูก
เออ ต้นคือมันอยู่พี้บ่เดี๋ยวนี้
บ่
เพิ่นเมือแล้วบ่
เออ ก็ส่งให้ลูก ก็ส่ำส่งให้แม่มันนั่นละ
เออ เออ ดีส่ำนั้นเลยเนาะ
ก็ถามว่าเขาก็บ่ดีบ่ ก็ดีอยู่ ก็ยามเฮามีเนาะ เฮาบ่มีก็สิเอาหยังส่ง
หลายคนก็อยากฮู้จักเนาะ โอ้ย จักก็คือว่าแหละ แย่งของหมู่มาจังซั่นจังซี่ หลายคนถาม มีแต่คำเดียวนี่แหละ เขาจะฮู้ เป็นหยังคือแย่งหยังกันมาหั่นนะ บางคน
คือมาหล่อแท้ตาพาม
พ่อพามปิ้นป้อนบ่
เพิ่นบ่ปามาก็บ่เอาแล้ว
เออ
ข้อยก็แม่ฮ้างเนาะ ข้อยก็บ่ได้ว่าสิเข้าใจแบบนั้น เออ ญาติจะว่า
บ่ได้ญาติเขาเนาะ
บ่ได้ญาติเนาะ
เอาล่ะพี่น้อง คือสิเข้าใจหลายเติบ
คันบ่เข้าใจจังชี้แนะมาอีก
เออ คันไผบ่เข้าใจจังกะถามมาอีก เว้ามาอีกพี่น้อง ว่าเพิ่นเว้านี่ เพิ่นเว้าอีหลีบ่ หรือเพิ่นเว้าเล่นบ่ หยังกะเว้าถามเข้ามาโลดพี่น้อง
บ่ได้เป็นหยังกะตอบได้อยู่
ตอบได้ เออ คันถามมานะ เฮาก็ตอบให้พี่น้อง เอา ลาส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง